ฮะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะ นอกสำหรับเกมนี้นะครับ Spirit Wonder ค่าย PG Spirit Wonder นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับของค่าย PG ที่น่าเล่นนะครับ พี่ก๊อตแนะนำนะฮะสำหรับค่ายเกมนี้นะครับ เป็นเกมผีของญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปปะดารุมะนะครับ เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปลุ้น scatter กันละกันนะครับผม ไปกันฮะ เรา bet ที่ 40 บาทนะฮะ ไปฮะ
いい夢を見た。
เคมาครับผม เกมนี้ตัวคูณนะครับ จะทุกครั้งที่เข้านะครับ มันจะคูณปรับคูณให้เราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของ scatter เนี่ย จากตัวคูณคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5นะครับ มันจะเป็นคูณเริ่มต้นที่คูณ6ขึ้นไปจนถึงคูณ15นะครับ อ่ะไปกันต่อเรื่อยๆฮะนะครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะสำหรับค่าย PG เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ที่หลายๆคนมองข้ามนะครับ เป็นหนึ่งเกมทำเงินของค่าย PG เขาเลยนะครับ พี่ก๊อตมาเล่นมาปั่นให้ดูฮะว่าผีจีนจะแตกขนาดไหน ผีญี่ปุ่นนะฮะจะแตกขนาดไหน โทษทีฮะ ไปนะครับผม ลงมาสวยๆฮะ
血を欲しがって
มาดอกนี้ฮะ <coughs> วายต่อฮะ คูณ3ไปแล้วฮะ ดอกนี้ฮะ ไปฮะ ไปต่อไปต่อ เมื่อไหร่จะเข้า scatter สักทีวายมาแล้วครับผม
俺が先陣を切る。
โอเคครับผม มาต่อฮะ
いい度胸だろう。
โอ้โห ดอกนี้ฟันมา1,100ฮะ ไปต่อฮะ
私はこの山の鬼王。
โอ้โห อันนี้แตกนอกนะฮะ แค่แตกนอกสำหรับเกมนี้นะฮะ Spirit Wonder ค่าย PG ดอกนี้1,100ฮะ โอ้โหนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้เริ่มมาเรื่อยๆฮะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เราไม่มีการยอมแพ้นะครับสำหรับก๊อตนะครับ ไปครับไป เกลือไม่เกลือเดี๋ยวก็รู้ฮะ มาแล้วครับวายมาฮะ
だよ。
จิงจอกมาแล้วคูณ2มาแล้วฮะ scatter ลงไหมฮะ ลงไหมฮะ ดอกนี้ฮะ ลงไหม scatter scatter ยังไม่ลงนะครับผม อันนี้ก็จะปั่นให้จนเข้า scatter นะครับ หลายๆท่านจะได้ทราบเวลาเข้า scatter ในเกมนี้มันเป็นยังไงฮะ
いい夢を見た。
นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมทำเงินนะครับของค่าย PG นะฮะ
見つけたよ。
Spirit Wonder
ワンワン。
ไปกันต่อยาวๆไปฮะ รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ค่อยเกลือนะฮะ ไปเรื่อยๆฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับสำหรับช่องของก๊อตด้วยนะครับ เวลามีวิดีโอใหม่ๆ มีเกมมาแนะนำใหม่ๆ จะได้เข้าไปดูได้นะฮะ จะได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันด้วยเนาะนะครับผม ไปกันต่อดีกว่าฮะ
欲しがっているのか。
เบ็ด40 บาทดูซิว่าเวลาแตกจะแตกได้ขนาดไหนฮะ
俺が先陣を切る。
ยาวไปยาวไป ไปฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยฮะวายมาฮะ
血を欲しがっているのか。
เข้ามาแล้วนะครับผม ต่อดอกนี้ฮะ วายมาไหมฮะ
食らいなさい。
โอ้โหดอกบนฮะ ขอ scatter ฮะ scatter สวยๆฮะลงมาเลยฮะ ลงมาฮะลงมาฮะ โอ้โหนะฮะ แตกแบบนี้ก็โอเคนะฮะ ลงไหมฮะลงไหมฮะ scatter ฮะ เกมนี้นะครับ
私はこの山の。
โอ้โหดอกนี้ฟันไปอีก888 บาทฮะ bet เริ่มต้นที่1 บาทนะฮะ สามารถไปเล่นกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเลยสำหรับค่าย PG ค่ายนี้นะฮะ กับเกมนี้ฮะ คูณ2 มาฮะ
これが見たかったの？
คูณ3มาลงไหมเปล่าเอ่ย ลงมากับคูณ3ฮะ คูณ5ไปแล้วฮะ
いい度胸だな。
โอ้โหคูณ 5อีกฮะ บอกเลยว่าแตกยับยับฮะสำหรับค่ายนี้
血を欲しがっているのか。
นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับก๊อต88 พารวยนะครับคนไหนที่เข้ามาแล้วที่อยู่ดูอยู่นะฮะฝาก
俺が先陣を切る。
กดกระดิ่งนะฮะ เวลาก๊อตมีคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาดูได้นะครับ
いい夢を見た。
ไปต่อฮะไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆ อยู่บ้านเฉยๆนะครับมีทุน นิดๆหน่อยๆก็สามารถปั่นได้นะฮะ
まだまだね。
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไปฮะ
いい度胸だな。
ตอนนี้ลุ้น scatter อย่างเดียวเลยนะฮะ สำหรับคนที่ดูอยู่นะฮะคนไหนอยากให้ก๊อตเล่นเกมไหนนำเล่นเกมไหนนะครับบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวก๊อตจะไปรีวิวให้ดูนะฮะ ได้ทุกค่ายเลยนะครับผม
まだまだね。
ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆครับผม
これが見たかったの？
ยาวไปยาวไป
血を欲しがっているのか。血を欲しがっているのか。血を欲しがっているのか。
เกมผีญี่ปุ่นฮะ
見つけたよ。
นี่ปั่นให้ดูกันเลยนะฮะ รีวิวให้ดูกันชัดๆนะ วายมาฮะ ไม่เข้าครับผม ขอให้เข้าสวยๆสักดอกหนึ่งฮะ scatter มาสวยๆเลยสักดอกหนึ่ง
見つけたよ。
俺が先陣を切る。
ลงมาสวยๆลงมาสวยๆ โอ้วันนี้จะเกลือหรือเปล่า scatter มายากเหลือเกิน หลุดหลายรอบนะ scatter มาอย่างนี้ก็ดีหน่อย
まだまだね。
ลงไหมฮะ scatter ไอสัตว์ยังไม่ลงเลยนะฮะไปกันต่อไปกันต่อ
食らいなさい。
血を欲しがっているのか。血を欲しがっているのか。
ไปฮะยาวไปยาวไป
俺が先陣を切る。血を欲しがっているのか。
รอเธอมานานแสนนาน
これが見たかった。
คนไหนนะครับอยากให้ก๊อตปั่นเกมไหนให้ดูนะฮะพิมพ์ไว้ใต้ลิงก์เลยนะฮะก๊อตอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไป รีวิวให้ดูนะฮะ
見つけたよ。
Scatter Scatter Scatter
俺が先陣を切る。血を欲しがっているのか。
ลงไหมฮะลงไหม scatter ขออีกแค่ตัวเดียว โอ้โหมาแล้วฮะ scatter ฮะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะไปนะครับผม หมุน spin ฟรี10นะฮะไปฮะเห็นไหมฮะตัวคูณจะเปลี่ยนเป็นคูณ3คูณ6คูณ9คูณ15ฮะ เข้าสวยๆขอสวยๆสวยๆมาให้ก๊อตดอกหนึ่ง โอ้โหเหลือ5 scatter มาลงมา
これが見たかったの？
ได้อย่างนี้หน่อย
いい夢を見た。
血を欲しがっているのか。俺が先陣を切る。
มาฮะลงมาลงมา
俺が先陣を切る。
คูณ15ขอให้
私はこの山。
ตรงนี้966ยิงใหญ่ได้อีกมาเหลืออีก3 scatter ฮะลงมา เกมนี้ตัวคูณไม่ค้างนะฮะ
勝敗は血筋で。
โอเคฮะ